งานนี้ก็ถือเป็นงานแรกนะครับในการที่ทางมูลนิธิศูนย์การักษ์และเพื่อนเนี่ย มีโอกาสได้มาเป็นแม่งานในการจัดงานนะครับ แต่ก็โดยผ่านกองประกวด Miss Earth เนี่ยซึ่ง มีประสบการณ์ในการประกวดนางงามมายาวนานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยตามที่ผมให้สัมภาษณ์ไปว่า เป็นการประกวดนางงามที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เพิ่มเสียงอีกนิดนึง
นะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ทางเราทำงานช่วยเหลือสังคมมายาวนานนะครับ และการประกวดลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้มองเรื่องของธุรกิจ เต็มตัวนะฮะเป็นเรื่องของการที่ ได้นางงามที่มีความรู้ความสามารถมาแล้วก็มา ช่วยกันดูแลสังคม รณรงค์ต่างๆเนี่ยซึ่งคิดว่าเป็นการประกวดของ Miss Earth เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี กับเวทีประกวดในระดับ พื้นที่หรือระดับประเทศหรือระดับต่างประเทศเนี่ย ก็คิดว่ามีประโยชน์มากครับ
อืมบอกว่าท่านอยู่ในแวดวงของฟุตบอลนะคะก้าวข้ามมาสู่วงการนางงามแล้วสามารถจะเชื่อม โยงอะไรยังไงกันได้บ้างคะ
จริงๆทุกวงการเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยเหลือนะครับ ในเรื่องสังคมอะไรต่างๆได้อยู่แล้วนะครับ อย่างวงการฟุตบอล มันก็จะมีอาชีพฟุตบอลที่หลากหลายนะครับในการที่จะช่วย เหลือนะครับ บุคคลหรือว่าทางครอบครัวทางต่างๆได้ก็เช่นเดียววงการนางงามเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่จะเป็นการต่อยอดในการช่วยเหลือบุคลากรเรื่องสังคมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย นะครับในการต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะครับ ผมคิดว่าทั้งสองวงการเนี่ยจริงๆมาเชื่อมได้ นะครับในการที่จะ มาต่อยอดทำงานประโยชน์เพื่อสังคม ซึ่งเราก็เน้นเรื่องสังคมกันมาต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่ได้ ยากต่อการที่จะมาเชื่อมต่อเลยนะครับเพียงแต่เอานำจุดแข็งของแต่ละวงการเนี่ย มาดำเนินการผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ นะครับในแง่ของสังคมประเทศชาติอะไรต่างๆหรือว่ามวลมนุษย์ ทั่วโลกได้นะครับ ซึ่ง ทั้งสองวงการเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ เป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว ในระดับประเทศระดับโลก
อืม
ก็มีครับ
อันนี้มองไว้หรือยังคะว่าจะเอามาทำอะไรในภายภาคหน้าทั้งฟุตบอลแล้วก็นางงาม
แต่ที่เห็นไวๆก็คือวันที่ 18 เนี่ยนะครับที่คุยกับดร.น้องไว้ว่า จะเชิญนักฟุตบอลนะครับ มาเล่น ฟุตบอลกับเหล่านางงาม ในเวที Miss Earth นี่นะฮะเพราะว่า ก็จะทำให้ น้องๆเนี่ยที่เป็นอยู่ ในการเก็บตัวในค่ายเนี่ย มี relax ด้วย นะครับแล้วก็มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นกีฬาระดับโลกเนี่ย นะครับ ทางผมก็จะเตรียมโค้ชที่มี license ด้วยนะวันนั้นจะมา license B A อะไรต่างๆเนี่ย มาช่วยสอนน้องๆก่อน นะครับ
อืม
แล้วก็จะเล่นกันส่วนเรื่องที่จะมีแต้มต่ออย่างไรก็เดี๋ยวน้องก็กำหนดอีกที
ค่ะ คือนางงามก็ต้องแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับต้องควบคู่กันครับ
ค่ะพี่น้องอะคะวันนี้เป็นไงบ้างเห็นสาวงามแล้วก็มองถึงภาพรวมของ Miss Earth Thailand ไว้ยังไงบ้างในปีนี้สำหรับการที่แบบเรามี Miss Earth องค์กรเข้ามา
มีความสุขมากๆเลยนะคะขอบพระคุณองค์กร
ครับครับครับ
Miss Earth องค์กรแรก หลายคนบอกว่า Miss Earth จะโตไปยังไงนะคะ ก็ต้องอยู่ที่องค์กรนี้แหละค่ะ ที่จะผลักดันให้พวกเราเข้าไปอยู่ในคำว่า Down to Earth ตามที่เราพูดไป หลังจากที่เราทำ Mission for the Earth หรือพันธกิจเพื่อโลกเนี่ย Save the Earth มาตลอด 5 ปีที่ผ่านมา แต่เราจะโตยังไงทุกหย่อมย่าจะรู้จัก Miss Earth Thailand ได้ยังไง คนไทยจะรู้จักแล้วก็ผลักดันร่วมไปในวัตถุประสงค์หลักของ Miss Earth Thailand ได้ยังไง ก็ต้องเริ่มจาก Miss Earth องค์กรค่ะ ซึ่งวันนี้ Miss Earth องค์กรคือ Miss Earth ศุลการักษ์เนี่ยค่ะ ท่านก็เป็นทั้ง ผู้นำฝ่ายชายนะ พูดตรงๆ เพราะว่า King of Sport ก็คือฟุตบอลนะคะ แล้วคน ที่เป็นสุภาพบุรุษอะมักจะมาเชียร์ฟุตบอลกันอย่างมากเลย แล้วเราก็อยู่ในโลกที่ world class มาก แล้ววันนี้ท่านก็มา plug in กับทาง Miss Earth Thailand นะคะ Miss Earth ศุลการักษ์ก็จะได้มีเทคนิควิธีนะคะ ที่จะรักตัวเองแล้วก็พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไปร่วมกัน เพราะตอนนี้วัยรุ่นเรานะคะ ใช้เวลาว่างที่ไม่เกิดประโยชน์เลย ติดจอมาก บางทีมิจฉาชีพก็เรื่องนึงนะคะ แต่ที่เรากระโดดเข้าไปในการพนันออนไลน์เนี่ย มันเป็นความที่เราใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็หลงไปในเรื่องแบบการพนันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าการกีฬาแล้วก็ Miss Earth สามารถที่จะร่วมไปในการแก้ปัญหาเบื้องต้นตรงนี้ได้ และยังมีเรื่องของ สุขอนามัยนะคะ ตอนนี้วัยรุ่นไทยเราไม่ค่อยรับรู้ แล้วก็ความร้ายแรงของ HIV นะคะ หรือโรคเอดส์เลย ตอนนี้เป็นติดอันดับต้นๆนะคะของเอเชีย แล้วมันเป็นปัญหาระดับ แห่งการดำรงชีวิตเลยอะ คือมันเสียหายทั้งชีวิต หรือมันเสียชีวิตได้เลยนะคะ แล้วครอบครัวก็จะต้อง พินพังไปด้วยกับเรื่องที่ไม่เรียนรู้ไม่ป้องกันนะคะ แล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะฝากคือเรื่องยาเสพติดค่ะ เราก็ต้ององค์กรสังคมด้านสังคมของเราทั้ง
อืม
Miss Earth ศุลการักษ์และเพื่อน รวมทั้ง Miss Earth Thailand แล้วก็หลายๆคนต้องตระหนักแล้วก็รู้ว่าลูกหลานเรากำลังอยู่ใน วงล้อมของภยันอันตรายนะคะถ้าเราร่วมมือกันได้ในระดับจุลภาคแล้วก็ไปถึงมหภาคเราเชื่อว่าโลกเราจะสวยขึ้นได้อย่างแน่นอนแล้วก็ยังอยู่คู่กับเยาวชนคนไทยไปตลอดกาลแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าปัญหาต่างๆที่ใหญ่หลวงเนี่ยจะคุกคาม เด็กของเรานะคะแล้วก็คนไทยของเราค่ะอย่างชนิดตั้งตัวไม่ติดกันเลยทีเดียวค่ะ
อย่างน้องโซดาคะ ปีที่แล้วอยู่บนเวทีเนาะ
อืม
ปีนี้มาเป็นกรรมการเป็นไงบ้างคะเราเห็นน้อง
คือแบบ มันทำให้สดากลับไปแบบคิดในมุมนั้นปีที่แล้วว่าแบบโอ้นั่นคือหนูเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ดรน้องศักดิ์แบบพาหนูมาเป็นกรรมการ เพราะว่ามันจะทำให้หนูรู้ว่าคนไหนที่สามารถเป็น Miss Earth ได้ที่จะมาช่วยโลกเราได้ที่จะมาเป็นกระบอกเสียงได้ เพราะฉะนั้นสดาแบบดีใจมากที่มาเป็นกรรมการ แล้วก็ดีใจที่จะมีการตัดสินในคนที่จะเป็น Miss Earth Thailand 2025 ค่ะ
เราจะ train อะไรน้องๆบ้างคะปีนี้
สำหรับโซดานะคะโซดาคิดว่าไม่ได้เป็นแบบสายเดินขนาดนั้นก็เลยคิดว่าจะเป็นสายพูดหรือว่าสาย confidence เพราะว่าโซดาก็เคยแบบเวลาอยู่บนเวทีจะรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบคำมันจะไม่ออกมาแล้วก็แบบกลัวว่าจะตายไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะโซดาก็เลยคิดว่าถ้าจะเป็นพี่เลี้ยงในกองนะคะก็จะเป็นแบบ confidence booster แล้วก็เอากำลังใจให้น้องน้องๆปีนี้ว่าเราจะพูดให้มันแบบให้คนมาฟังได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย
วันนี้เห็นสาวงาม Miss Earth ศุลการักษ์แล้วเป็นไงคิดว่าจะชิงมงได้ไหม Miss Earth ไทยแลนด์
คือเลือกยากมากเลยอะค่ะ เพราะว่าแบบทุกคนมีความสามารถไม่เหมือนกัน
อืม จะมากอืม
ทุกคนสวย ทุกคนเก่ง แล้วก็แบบกรรมการปีนี้คือแบบต้องแบบคิดยากมากว่าคนไหนจะได้มงอะไรแบบเนี้ย
แล้วในมุมมองเราMiss Earth ศุลการักษ์ต้องเป็นแบบไหนคะ ต้อง represent อะไร
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะเขาต้องเป็นคนที่รักโลกแล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าต้องทำอะไรที่มัน เป็นเล็กๆก่อนแล้วก็สามารถที่จะเติบโตไป ได้ตลอดไปเพราะว่าโซดามองเห็นว่าอันเนี้ยแหละค่ะมันคือ อะไรที่จะสามารถทำให้มันมีความเปลี่ยนแปลงจริงๆ
รบกวนถามท่านนิดนึงว่าอะไรคือแรงจูงใจให้กระโดดมาอยู่ในวงของนางงาม
ครับ ก็จริงๆก็ได้รับการชวนจากนายกอนันต์นะผู้สื่อข่าวเนี่ยแล้วก็ มาดูลักษณะของคอนเซปต์ของการจัดงานเนี่ย มันก็โดนใจทางคณะกรรมการของมูลนิธิอยู่แล้ว นะครับเราไม่ได้ไปมองเรื่องของเชิง ธุรกิจจ๋าเลยนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเราก็จะสามารถหาสปอนเซอร์ได้ง่ายขึ้น นะครับเราก็สามารถเอาเงินเหล่านี้เนี่ยมาช่วยสังคมได้ มาทำกิจกรรมของมูลนิธิได้ หาได้ง่ายกว่า
ค่ะ
เพราะว่าสมัยนี้การที่เราไปจัดก๊อปอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ขายไม่ง่ายเหมือนกัน นะครับอย่างจัดก๊อปเนี่ยอาจจะก้วนหนึ่ง40,000 50,000นะครับ ก็ขายยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการมีส่วนร่วมนะครับ เช่นตัวอย่างว่า ใครจะเป็นกรรมการตัดสินก็อาจจะสนับสนุน 50,000 อะไรประมาณนี้ ซึ่งทางมูลนิธิก็ไม่ได้คิดเงินที่มากเพียงแต่ว่าเราอยากให้ทุกภาคส่วนเนี่ยมาร่วมกันคล้ายๆเป็น ทั้งเงินบริจาคนะครับ แล้วเงินตัวนี้เนี่ยก็พูดชัดว่ามาใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิ แล้วก็กิจกรรมสาธารณประโยชน์ครับ
ธงของ Miss Earth ศุลการักษ์คืออะไรคะ
ใครนะครับ
ธง
ธงก็ผมคิดว่าหนึ่งคือผมก็มาจากนักเรียนศูนย์การักษ์ของศุลกากรเนี่ยอย่างน้อยก็ได้เขาเรียกอะไรนะก็เหมือนโปรโมท ตรงนี้เหมือนกันนะ แล้วที่สำคัญก็ผมคิดว่าเรา น่าจะมีรายได้มาช่วย สาธารณประโยชน์ได้เยอะพอสมควรนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นปีแรก นะครับก็ต้องวางแผนปีต่อๆไปอย่างไรก็คุยกับดร.น้องว่า ถ้าประสบความสำเร็จก็คงต้องจัดต่อเนื่อง เพื่อจะสร้างโอกาสให้กับน้องๆนะครับทั่วประเทศไทยเนี่ย ใช้เวทีนี้ในการที่จะเข้ามาสมัคร เพราะการสมัครเราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ เราก็คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเปิดเป็นเวทีให้กับ น้องๆนะครับที่สนใจในเรื่องของ เวที นางงาม นะครับซึ่งอันนี้เราก็มีประสบการณ์จาก Miss Earth เนี่ย แล้วเราก็สามารถมีจะกระจาย ข้อมูลต่างๆในเรื่องของการรับสมัครต่อไปก็อาจจะ ไปถึงขนาดที่ว่าด่านศุลกากร ในต่างจังหวัดเนี่ยส่งตัวแทนไปหาน้องๆที่อาจจะมีรายได้น้อยนะครับ แต่ว่ามีความสนใจทางด้านนี้เนี่ยอาจจะ นำเข้ามาสมัครเพื่อที่จะสร้างมูลค่าในตัวของเขาเนี่ย นะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วย ครอบครัวเขาต่อไปได้นะครับ
แสดงว่าปีหน้าและปีถัดๆไปก็จะอยู่เคียงคู่กับ Miss Earth Thailand ใช่ไหมคะ
ก็คงตัดสินใจได้ครับตัดสินใจได้เพราะดูแล้วก็จริงๆก็ การลงทุนหรืออะไรต่างๆมันก็ไม่ได้มากเหมือนก่อนที่ผมจะเข้ามาก็คิดโอ้โหมันต้องลงทุนเยอะแยะ อะไรเงี้ยซึ่งไม่ถึงขนาดนั้น นะครับก็ช่วยกัน นะครับคือเราก็ช่วยทาง
ค่ะ
Miss Earth ด้วยนะครับว่าเพราะ Miss Earth เนี่ยเขาก็ต้องมีการที่ต้องดูแลน้องๆที่อะไรนะที่ได้รางวัลแล้วนะครับหรือก็ต้องไปดูแลสังคมเหมือนกันผมดูนะบางทีมันก็ต้องมีหน่วยงานหรือองค์กรมาช่วยสนับสนุน นะครับ
โอเคสุดท้ายพี่น้องอยากจะฝากอะไรถึง
ค่ะ
Miss Earth ศุลกา ไทม์ไลน์หลังจากนี้แล้วก็ Miss Earth Thailand ด้วยค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตฝากขอบคุณมากนะคะที่ทางองค์กร Miss Earth ศุลการักษ์ท่านได้ วิเคราะห์แล้วแหละกว่าจะจับมือกันได้หรือ MOU กันได้ว่าเรามีส่วนเสียด่างพร้อยหรือว่ามีอะไรที่มันดูไม่เหมาะสมหรือเปล่าก็คงไม่มีผ่านตรงนั้นมาแล้วแล้วเราก็ยังมีจุดหลักเด่นชัดในเรื่องของการดูแลสังคมเยาวชนแล้วก็ ศักยภาพสตรีนะคะทีนี้วันนี้ก็ถ้าอยากจะให้เป็นความจริงเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็เป็นไวขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือโลกได้เร็วขึ้นนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้มาสมัครเป็น Miss Earth องค์กรนะคะทุกๆองค์กรเลยค่ะอย่างที่ท่านบอกว่าศุลกากรเองก็มีบทบาทในการคัดเลือกของที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะแล้วก็ ด้านภาษีอะไรต่างๆก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ขอฝากภาครัฐว่าบางทีขยะเราก็ มาปนเปื้อนในรูปแบบของการนำเข้าอะไรต่างๆนี้ถ้าวันนี้ทางศุลการักษ์เองเข้าใจถึงคำว่าสิ่งแวดล้อมทรัพยากร มากขึ้นไปอีกก็กฎหมายก็จะเริ่มมาชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันทางองค์กรต่างๆที่ก็ใส่ใจในปัญหาสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วทำอยู่ทุกวันเนี้ยทำจริงๆจังๆอยู่ทุกวันแต่ก็ทำโดยฝ่ายบุคคลบ้างทำโดย HR บ้างไม่ได้ทำเป็นระดับไวรัลหรือว่า ทำแต่เฉพาะโต๊ะทำงานของท่านอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็อยากให้ท่านกระจายความร่วมมือค่ะเข้ามาอยู่ในคำว่า Miss Earth องค์กรเพื่อทำให้มันจะนอกเหนือจากโต๊ะทำงานของท่านนอกเหนือจาก ฝ่ายบุคคลของท่านหรือองค์กรของท่านจะเป็นไวรัลในระดับโลกระดับประเทศแล้วก็ช่วยลดปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีเพียงแต่ท่านเข้ามาสมัครเป็น Miss Earth องค์กรกับเรานะคะแยกจัดก็ได้ร่วมจัดก็ได้ค่ะเราทำได้ทุกอย่างเพราะตอนนี้อย่างท่านก็เมตตาแล้วก็ไว้วางใจกองประกวด Miss Earth Thailand ว่าให้จัด Miss Earth ศุลการักษ์ให้ท่านหน่อยเราก็ยินดีค่ะแล้วท่านก็ ให้ความร่วมมือเราในเรื่องของการจัดคัดสรรนะคะคุณสมบัตินางงามเองนะคะคัดสรรคุณสมบัติแล้วก็จะดูแลนางงามไปอีก365วันซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ทรงคุณค่ามากเพราะนางงามก็รู้สึกว่า ไม่ถูกโลลี่นะคะไม่นางงามรู้สึกมีสิ่งยึดเหนี่ยวแล้วก็สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามทำเพื่อสังคมมาโดยตลอดและเรื่องของฟุตบอลท่านก็เห็นด้วยว่าผู้หญิงก็เตะฟุตบอลได้นะคะแล้วก็ผู้หญิงก็สามารถที่จะเรียนรู้เทคนิคในระดับโลกว่ารายได้ของนักฟุตบอลคนหนึ่งเป็น10ล้านเป็น100ล้านเนี่ยทำไมเราจะกระจาย GDP ตรงนี้ให้กับนางสาวของเรานางสาวเอิร์ธของเราได้เช่นกันแล้วก็เป็นการกระจายรายได้แล้วเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งด้วยค่ะถ้าผู้หญิงหันมาเตะฟุตบอลก็ใช้เวลาว่างอันเป็นประโยชน์แล้วหลีกภัยเรื่องยาเสพติดแล้วแล้วก็ใช้ ละเลิกในเรื่องอบายมุขต่างๆแล้วก็ยังได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ความสวยงามไปด้วยก็หวังว่าเยาวชนคนไทยก็จะหันมาใส่ใจด้านกีฬามากขึ้นแล้วก็เยาวชนคนไทยก็จะมีไอดอลที่เป็นทั้งนางงามและเป็นนักฟุตบอลได้ด้วยนะคะเราฝากท่านด้วยค่ะ
โซดานิดนึง เราเห็นรุ่นน้องที่ เพิ่มขยายมากยิ่งขึ้น วันนี้เรารู้สึกไงบ้างที่จะมี ผู้หญิงมาช่วยในเรื่องของรักโลกเพิ่มมากยิ่งขึ้น
โซดามีความคิดสองอย่างนะคะ อย่างแรกคือมันทำให้ชีวิตของกรรมการยากขึ้น <laughs> แล้วก็อันที่สองนะคะคือโซดารู้สึกแบบว่าอบอุ่นหรือว่า ไม่ใช่คำว่าอบอุ่นแต่ว่า happy มากที่ แต่ละปีมันจะมีคนมาสมัครมากขึ้น เพราะว่ามันแปลว่า Miss Earth อาจจะ is working แปลว่า
อืม
เราสามารถ ไปดึงดูดคนได้มาหันแล้วก็มา care สิ่งแวดล้อมอะค่ะโซดาก็เลยรู้สึกว่า แบบ it's finally working and people are finally listening มันจะมีคนที่ฟังมากขึ้น
โอเคท่านล่ะคะอยากจะฝากอะไรไหมอยากจะมีมิสเตอร์เอิร์ธศุลการักษ์ไหม
สักนิดหนึ่ง อ่า
เออ
ก็คงต้องดูรอดูประเมินงานก่อนนะครับเพราะว่าเราจริงๆก็
ค่ะ
คนชายผู้ชายไม่ค่อยใส่ใจเนาะ
เข้ามาครั้งแรกนะครับซึ่งภาพที่ผมเข้ามาแล้วเนี่ย
โอ้ผู้นำมาแล้วผู้ตามมาแน่นอน
เราก็หมายความว่าเราได้เห็นภาพของ มิสเอิร์ธเนี่ย เขามีมาตรฐานอย่างไร ไม่ได้เป็นแนวคิดที่เราที่เป็นข่าวนะฮะเต็มไปด้วยธุรกิจ หรือว่าผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย เราก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะโอเคทุกวงการมันก็มีลักษณะนี้แหละไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีต่างๆเนี่ยแต่ว่าได้สัมผัส มิสเอิร์ธแล้วเนี่ยเราคิดว่า มันน่าจะต่อยอด ช่วยเหลือสังคมได้เยอะนะฮะ ก็เห็นก็คงต้องประเมินดูก่อนว่าจะยังไงแต่เราก็มีแผนนะเพราะว่าบอกตัวน้องว่า เราก็จะมีแผนน่าจะไปตามต่างจังหวัดอยู่เหมือนกัน ก็ถ้าไปได้เนี่ยมันจริง การประกวดก็ว่าไปนะเราสามารถที่จะสร้างเวทีให้น้องๆเนี่ยมีโอกาสมากขึ้น แล้วเรายังสามารถไปส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับส่งเสริมรายกระจายรายได้สู่ชุมชนต่างๆเนี่ยพี่ว่าเวทีนี้น่าจะทำได้อยู่ ครับ
ท่านเป็นนายกสมาคมชาวเพชรบุรีค่ะท่านว่าจะมีมิสเอิร์ธเพชรบุรีต่อ
เออ
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเก็บ insert
ค่ะขอบพระคุณท่านนะคะ
ครับ